เพื่อนๆก็ได้ร้องเรียนมานะคะว่ามีการโกงหน้ากากกัน 170 ล้านนะคะ เพราะฉะนั้น คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินคดีไปแล้ว แล้วเรื่องมันเงียบไปค่ะ เอมมี่ก็เลยมาช่วยในฐานะเพื่อนคนหนึ่งนะคะแล้วก็อย่างเรื่องหน้ากากนี่นะคะ ก็จะมีการส่งไปที่กองทัพประเทศอะไรนะคะ
สวิตเซอร์แลนด์
กองทัพสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งเราก็เลยมองว่ามันเป็นหน้าตาของประเทศด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าเขา believe Thai people นะคะ ก็แต่สิ่งที่เขาได้รับมันคือการโกงการเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้เอมี่ต้องออกมาช่วยเพื่อนในวันนี้ค่ะ
ก็ขอออกหน้าแทนผู้เสียหายนะคะ รับบทดาราอาสาเรียกสื่อค่ะ เพราะมีคดีใหญ่ของคนรู้จักมูลค่าความเสียหายหลักร้อยล้าน แต่กลับไม่มีความคืบหน้ามาร่วมปีนะคะ ช่วงบ่ายวันนี้ เอ็มมี่ อมลวรรณ หรือเอ็มมี่แม็กซิมค่ะ มาพร้อมกับผู้เสียหายจากกรณีมีบริษัทแห่งหนึ่ง หลอกขายหน้ากากอนามัยมูลค่า 356 ล้านบาท หากไม่มีการส่งมอบของนะคะ โดยทางผู้เสียหายค่ะจะซื้อหน้ากากอนามัยเพื่อส่งไปยังกองทัพประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีการจ่ายมัดจำไปแล้วเป็นเงินจำนวนถึง 170 ล้านบาท วันนี้มีการยื่นหนังสือต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ขอให้ตรวจสอบการทำธุรกรรมและอายัดทรัพย์บริษัทที่ถูกกล่าวหาค่ะ
คือโอเค เราเชื่อใจไว้ใจเพราะว่าเราอยู่เช็คบริษัทเขาด้วยเหมือนที่คุณเอเดนพูดนะคะ คือเขาก็มีตัวตนมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทีนี้เขาก็บอกเราว่าเขาเดินทางไปทั่วเหมือนที่คุณเอเดนพูดอะ มีหน้ากากเรียบร้อย30 ล้านชิ้นที่เราจะสั่งนะคะจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ของสักชิ้น แล้วในสัญญาบอกว่าภายใน5 วันจะได้ของค่ะ
เป็นคู่กรณีกันนะครับค่อนข้างที่จะมีหน้ามีตาในสังคมนะครับเป็นถึงผู้จัดการประกวดนะครับแต่ขออนุญาตไม่พูดไม่เอ่ยนามนะครับทางผู้เสียหายเนี่ยได้ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ดำเนินคดีไปแล้วแต่เนื่องจากระยะเวลาเนี่ยกว่า8 เดือนแล้วก็ไม่ได้มีความคืบหน้านะฮะมีการจับแล้วก็ประกันตัวออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ส่งยื่นอัยการซึ่งทางผมเองก็ให้ทีมกฎหมายเนี่ยช่วยดูว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนนะครับในส่วนไหนที่สามารถที่จะดำเนินการได้หรือทาง หน่วยงานต่างๆเนี่ย จะสามารถอายัดหรืออายัดทรัพย์ไว้ก่อนได้ไหม
มาช่วยร้องเรื่องคนอื่นค่ะ ขณะที่ตัวเองก็มีเรื่องร้อนใจเหมือนกันหลังมีปัญหานักแสดงออกจากสังกัดนะคะพร้อมกับพูดพาดพิงในทางเสียหาย เอ็มมี่ย้ำค่ะว่าไม่อยากพูดถึงกรณีนี้แล้ว ขอเดินหน้าแคสติ้งหานักแสดงเพื่อทำซีรีส์เรื่องใหม่ของตัวเองต่อไปค่ะ